ยกแขนขึ้น หายใจเข้าปฏิบัติท่าเดียวกันแต่ต่างพื้นที่การนั่ง หายใจเข้าท้องพองกอดหลัง สมาร์ท แขนเป็นเลข11เห็นไหมคะมือ หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก กดท้อง ขมิบก้นนิดนึง กดท้อง เราเริ่มนวด เอาหน้าท้อง คือเอาหน้าท้องให้นวดกับหน้าขา ถ้าคนนั่งบนเก้าอี้ก็ก้มศีรษะลง ก้มลง หรือจะเอามือกอดใต้เข่าถ้าคนนั่งเก้าอี้ เป็นการบีบหน้าท้องให้สัมผัสกับหน้าขา และเป็นการคลายหลังส่วนบน ส่วนข้างหลังเนี่ยค่ะบริเวณเหน็บ ศีรษะก้ม หายใจออกปล่อยรีแลกซ์ หายใจออกให้หมด กดท้องบีบนวดท้อง คนที่นั่งอยู่ ถ้าสมมุติท้อง ไอ้ตรงนี้ค่ะ หน้าท้องส่วนใหญ่อันนี้กลุ่มนี้เห็นละ หน้าท้องนวดกับหน้าขา เป็นการบริหารตับ ม้าม กระเพาะอาหารท้องน้อย มดลูก เห็นไหมคะ ถ้าเรานวดชนได้ มันเป็นการนวดอวัยวะข้างใน คือระบบพลังงาน ไอ้ก้อนๆทั้งหลายนี่แหละ ได้นวด ได้สัมผัส ได้ยืดหลัง เห็นไหมคะ ส่วนคนที่ก้มเนี่ยแบบนี้เนี่ย สำหรับคนที่เป็นความดันสูง สำหรับการนั่งบนเก้าอี้ อันนั้นไม่เป็นไร คนเป็นความดันสูง เป็นการก้มเนี่ย มันไม่ได้ ต่ำกว่าหัวใจมากนะ การก้มหน้าลงไป แต่อันนี้ต่างหาก ถ้าคนนั่งบนเก้าอี้เป็นความดันสูง เวลาก้มลงไปเนี่ย เขาอาจจะต้องการได้คลายตรงนี้ ถามว่าก้มหน้าลงไปสักแป๊บเดียว หลังจากนั้นให้เขาเงยหน้าอยู่ เงยหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ความดันสูงไม่พุ่งลงไปที่หัวเขามากนะ ก็ต้องให้เงยอยู่ แต่ส่วนนี้ยังหายใจต่อเนื่องได้ นวดหน้าท้องอยู่ยืดหลังอยู่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ต้นคอได้บริหาร แล้วก็ยกขึ้น ก็หายใจเข้า กดท้องก้มลง ก็หายใจออก แล้วก็เงย คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย ครูจะบอกว่าเวลาก้มแบบนี้เนี่ย เอาหน้าลงเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหา ถ้าไม่มีความดันสูง ก็คือสามารถจะก้มปฏิบัติได้ ยกขึ้น อันนี้ไม่เป็นอุปสรรค คนที่นั่งแบบนี้แล้วก้ม สมมตินั่งแบบนี้นะคะ แล้วเวลาก้มจริงๆ ถ้ายังก้มไม่ได้หมด อย่างที่ครูบอกว่าตรงนี้มันไม่สัมผัสกันเนี่ย ก็คือให้ใช้ท่าแบบไหนคะ ตั้งเท้าแบบนี้เข้ามากระเถิบเท้าเข้ามา นวดนะคะ ตั้งแบบนี้ เพื่อให้ได้นวดท้องส่วนนี้ด้วย ใช่ไหมคะ แต่คนนั่งบนเก้าอี้เนี่ยนวดโดยอัตโนมัติเลย เพียงแต่ส่วนนี้เรายังไม่ยืดเท่านั้นเอง ยืดเราก็ใช้ท่าอื่นยืดแขน นี่คือสำหรับคนที่ไปสอน เราเอาไปสอนเขา ให้นวดท้องอันนี้เป็นเริ่มต้นซะก่อน คือหรือทุกคนอาจจะก้มได้ดีแล้ว หรือบางคนอาจจะก้มไม่ได้ดี ก็คือไม่สัมผัสกับท้องเวลาก้มแรกๆ เราก็ให้เริ่มให้เขาทำแค่นี้นวดไปก่อนก็ได้ นวดส่วนท้องไปก่อน โดยนั่งท่านี้ แล้วก็นวดบีบเข้าไป ยกขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้น เพื่อให้เขาได้นวดก่อน แขนอย่าบานออกนี้นะคะ แขนชิด เขาบอกให้ตั้งให้เป็นเลข11 ก็คือใช้หูเราเป็นตัววัด แล้วก็ยืดหลังการยืดหลังตรงนี้ก็ได้หลังตรงนี้นะแล้วก็บีบเข้าใต้ขาคนนั่งบีบค่ะ นวด นะคะอาจจะอยู่ทรงเดียวกับคนนั่งเก้าอี้ด้วยซ้ำเนี่ย แต่ต้องการเน้นนวด และยก หายใจเข้า แล้วก็ทำหลายๆครั้งสัก 2-3 ครั้งแล้วก็ยืดขาออกอันนี้ยืดขาออกยืดขาเหยียดก็เป็นท่ายืดส่วนหลังตรงๆแล้ว อันนั้นก็เป็นส่วนที่จะได้ส่วนประกอบเพิ่มก็คือทำให้เส้นใต้ขา พวกนี้เลือดลมไหลเวียนช่วยป้องกันตะคริวช่วยดูแลเรื่องระบบเส้นเลือดขอด ส่วนอื่นๆก็ได้ทำพร้อมกันก็คือได้หลังได้นวดนะคะนี่คือส่วนที่เป็นทรงเดียวกันกับที่อยู่บนเก้าอี้ทีนี้ทรงบิด ที่จำเป็นต้องทำ อันนั้นนั่งแบบนั้นแต่ทรงบิดก็คนที่นั่งนี่คือลักษณะท่าที่คนนั่งนะคะอาจจะเป็นลักษณะบิดแบบนี้เห็นไหมคะไขว้ขากัน เพื่อจะบิดแขนก็ขัดแบบนี้นี่คือทรงบนเก้าอี้นะคะนี่ทำให้ดูตรงนี้ทรงบนเก้าอี้ไอ้ทรงที่พื้นนะคะทรงที่พื้นมือจับ แล้วก็แขนมือไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมที่ แต่คนที่นั่งบนเก้าอี้อันนั้นทำแล้วพอเราเริ่มสตาร์ทมืออยู่ที่พื้นค่ะน้องนกที่พื้นถ้าทรงนี้อยู่ที่พื้นเพื่อค้ำว่ามันมีท่าอีกแบบนึง หายใจเข้าท้องพองหายใจออกก็บิดหน้าหันไป แต่คนที่อยู่บนเก้าอี้เนี่ยเขาจะนั่งทรงแบบนี้ยาก เห็นไหมคะอันนั้นทรงแตกต่างแต่คนนั่งบนเก้าอี้ก็จะต้องใช้แบบนี้แต่ บิดอาจจะบิดลักษณะนี้แล้วก็บิดมาอย่างนี้ก็ได้จับเหนียวอันนี้หนึ่งทรงก็คนบนเก้าอี้ที่รูปทรงคล้ายกันแต่แบบนี้ก็ได้แต่ต้องหดท้องตรงนี้แล้วก็บิดตรงนี้อย่าให้เจ็บ เนี่ยบิดหายใจออก เหนียวไปเหนียวมาแบบนี้สำหรับคนนั่งบนเก้าอี้เนี่ยแค่นี้ อันนี้บิดเบื้องต้นพอบิดมากขึ้นสำหรับคนนั่งเก้าอี้เราก็จะใช้หันข้างตัวเอง ด้านนี้ดูนะคะ หันข้างชิดใช่ไหมคะ อันนั้นก็บิดไปก็สลับขาคนนั่งพื้นก็สลับขาแล้ว อันเนี้ยเราแขนเนี้ยชิดอย่างนี้แต่เราใช้แขนมาโอบนี่ มือไปนี่ไงจับนี่ก็ได้บิดเห็นไหมคะบิดเกลียว กอดอันนี้ให้แน่นบีบไว้เรียกกอดเก้าอี้กอดพนักถ้าพนักมันกว้างก็ ทำเท่าที่กอดได้หรือจะเอามือไปอย่างนี้ถ้าเรามือไปถึง คนที่ทำงานบนโต๊ะทำงานเก้าอี้บิดตัว หายใจเข้าออกเห็นไหมคะได้หลังเหมือนกันในการบิดได้กระชับด้านข้างและการนี้แต่ไม่ได้ไม่มวนนั่งบริหารในการทำงานต้องการแค่คลายปวดเมื่อยคลายปวดเมื่อยเราก็ต้องทำอีกข้างหนึ่งเพื่อเปลี่ยน ไม่ใช่ข้างนี้โอบแล้วข้างนี้มานี่นะใช่ไหมคะนึกออกไหมคะมันจะต้องเอาแขนข้างนี้ไปโอบข้างนี้ เพื่อให้ตัวเราบิด ให้เข้าใจนะคะเอาไปแล้วไปใช้สอนนะบิดคนทำงานนะอย่าลืมนี่จับ หรือมานี่ เห็นไหมคะ แต่ต้องระวังตรงนี้ที่สุด กดบีบบิดเท่าที่รู้สึกเอาส่วนข้างบนทั้งหมดเหนือเอวไปให้กล้ามเนื้อทั้งส่วนนี้ไป บีบ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้ แล้วก็กลับ เราจะรู้สึกหลังเราจะสดชื่นสำหรับคนที่อยู่บนเก้าอี้ ได้บอกไหม